ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการนะครับ เอ่อขุดคานนะครับผมใต้ใต้ใต้ถุนหรือใต้ใต้บ้านนะครับผมใต้บ้านไต้ถุนนั่นแหละนะครับผมมาดูวิธีการกันครับนะครับผมอ่าวิธีการขุดนะครับก็ ไม่ยากนะครับถ้าเรายืนดูนะครับแต่คนขุดนะครับบอกว่าเหนื่อยมากนะครับ อ่าคนขุดดูนะครับดินนะครับเอ่อตัวใต้ล่างไต้ถุนนี่นะครับแข็งมากนะครับนี่ ก็ถมมาหลายปีแล้วนะครับก็อยากจะทำใต้ล่างบ้านนะครับเพราะว่าเอ่อการเดินขึ้นบันไดนะครับบางทีก็ลำบากนะครับเดินขึ้นยากนะครับนี่วิธีการขุดนะครับก็จะแช่น้ำไว้แบบนี้นะครับในเมื่อดินแข็งนะครับ ก็เอาน้ำมาใส่ไว้ให้ให้ให้ดินอ่อนนะครับ นะครับถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เอามามาใส่นะครับก็จะแข็งแบบนี้นะครับขุดไปก็จะยืนหอบแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับยืนหอบ ครับอ่านะครับนี่อย่างนี้นะครับลักษณะการแช่น้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งให้ตรงนะครับแค่นั้นเองก็เป็นคานด้านด้านด้านข้างนะครับเอ่อหน้าคานนะครับเต็มหน้าเสาเลยนะครับเต็มหน้าเสาเลยนะครับก็น่าจะเป็น เอ่อตัว ใหญ่มากนะครับก็จะแข็งแรงนะครับแบบนี้นะครับแข็งแรงเลยนะครับนี่ครับ ดูลักษณะคานนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับเหล็กคานนะครับเหล็กปอกนะครับซึ่งเหล็กปอกนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปดัดเองนะครับ ก็มีขายนะครับนี่ลักษณะปอกขนาดนี้นะครับความกว้างนะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับแล้วก็คืบหนึ่งนั่นแหละนะครับ คืบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการนะครับ เจาะนะครับเจาะเหล็กเข้าไปที่เสานะครับแล้วก็ เชื่อมต่อกับเหล็กคานตัวนี้นะครับเอามาใส่นะครับ ก็หน้าก็ใหญ่นะครับก็จะแข็งแรงนะครับผม นี่นะครับก็ ลักษณะก็เป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการเทนะครับ เทปูนเทพื้นนะครับ แล้วก็จะใช้ด้านข้างก็จะก่อด้านข้างขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ จะทำการตีระแนงนะครับผมก็ แบบนี้นะครับก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับก็ พื้นแข็งแรงมากนะครับแต่ระดับทางโน้นนะครับไม่ได้ นะครับก็ต้องทำการเอาทรายใส่นะครับ นี่ครับก็ ถ้าใครคิดอยากจะทำนะครับบ้านที่อยู่ไต้ถุนแบบนี้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงนะครับก็คนคนเฒ่าคนแก่นะครับชอบอยู่ข้างล่างมากกว่านะครับไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับเพราะว่าบันไดนะครับก็ นี่ครับก็จะสูงเหมือนกันนะครับเดินขึ้นทุกวันก็เมื่อยนะครับอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับสบายแล้วนะครับพนักงานขุดนะครับถึงกับนั่งนะครับเหนื่อยนะครับนี่ นี่ครับก็ อ่าจริงๆแล้วนะครับก็ ค่อยๆขุดค่อยๆทำไปนะฮะนี่เป็นเอ่ออันนี้ก็เป็นบ้านของตัวเองนะครับทำกันเองได้ก็ ไม่เปลืองค่าแรงนะครับไม่เปลืองเงินด้วยนะครับ สวยงามนะครับแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับคานตัวนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วรอบนอกนะครับอันนี้จะเหลือแต่ด้านในนะครับนี่นะครับด้านโน้นนะครับก็จะทำเป็นระแนงเหมือนกันกับแบบนี้นะครับอันนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับไม่ใช้เหล็กนะครับใช้ไม้ซึ่งไม้เรามีอยู่นะครับก็จะ ใช้ไม้ทำเป็นโครงแทนโครงเหล็กนะครับเหมือนกับ เหมือนกับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นโครงเหล็กนะครับตัวนี้เป็นโครงไม้นะครับผมนะครับก็สำหรับแบบคานนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับก็หาไม้กระดานนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นะครับอ่านี่ครับ แข็งแรงนะครับใช้ใช้ตรงหัวข้อแล้วกันนะครับหัวข้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับก็จริงๆแล้วถ้ามีไม้ยาวนะครับก็เอามาขัดกับเสาแบบนี้เลยนะครับเนื้อปูนจะอยู่ด้านในนะครับเนื้อปูนจะอยู่ด้านในเหลี่ยมเหลี่ยมเสานี่นะครับอ่าจะอยู่ด้านในนะครับความกว้างของคานนะครับก็จะแข็งแรงมากนะครับแบบนี้นะครับ ก็นี่ครับจะสังเกตว่าไม้ไผ่นะครับถ้าเราไม่เอาเอ่อตรงข้อไว้ด้านบนนะครับจะแตกนะครับจะแตกแบบนี้ ถ้าเราเอาข้อไว้นะครับนี่ครับแบบนี้จะไม่ค่อยแตกนะครับนี่ครับเอาไว้ตีได้นะครับ เสียมให้แหลมแล้วก็ตีได้นะครับส่วน นี่ครับคาน ถ้าเป็นบ้านเราเองนะครับก็แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไปรับจ้างเขาต้องแบบต้องตรงกันนะครับคานต้องตรงกันนะครับผม นี่ครับก็เอาวิธีการทำง่ายๆเอาวิธีการทำได้มาบอกนะครับผมถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด
นะครับ
ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ